สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Energy Online นะครับ ซึ่งเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ปกติผมจะมาพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ พร้อมๆกับคุณสร้อยฟ้า โอสุคนธ์ทิพย์แต่ว่าวันนี้คุณสร้อยฟ้าติดภารกิจนะครับ ไปติดตามข่าวพลังงานนะครับ ที่น่าสนใจในต่างจังหวัด ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะได้มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันนะเป็น พลังงานสะอาดนะบนเกาะแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกาะแห่งพลังงานสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราคงได้มาติดตามเรื่องนี้กันครับ มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ เรื่องแรกคงหนีไม่พ้นนะฮะเรื่องของ แนวโน้มค่าไฟนะประจำงวดต่อไปนะครับ ก็คืองวดเดือน พฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่ง ได้มีการประชุม คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ย ไปเมื่อวันพุธที่ 5 มีนาคมนี้นะครับ ซึ่งที่ประชุมนะครับก็ได้มีมตินะครับให้ทางสำนักงานกกพ.เนี่ย ไปดำเนินการเปิดรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้าผันแปรนะฮะหรือว่าค่า FT สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟในงวดดังกล่าวนะครับ โดยจะมี 3 เงื่อนไขด้วยกันนะครับ เงื่อนไขมีอะไรบ้างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านเลขาธิการกกพ.เนี่ย ก็จะได้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับมาติดตามข้อมูลนี้กันก่อนนะครับว่า ทางดร.ภูมิพิพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่าสำนักงานกกพ.เนี่ยก็ได้ เปิดเผยนะฮะในการแถลงเมื่อวันอังคารที่ 11 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ บอกว่า ค่า FT ในงวดเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ยังคงมีภาระชดเชยนะฮะต้นทุนคงค้างที่ เกิดขึ้นจริงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับ นอกจากนี้นะครับท่านก็บอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ยังผันผวนนะฮะจากนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา แล้วก็การระบายน้ำของเขื่อน ในประเทศเนี่ย ได้ลดลงในฤดูแล้งนะครับ แม้ว่าจะมีแผนการ ผลิตไฟฟ้าเพิ่มจากถ่านหินอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าความต้องการไฟฟ้าเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่สูงขึ้นตามสภาวะอากาศร้อนนะครับ ทำให้กกพ.เนี่ยนะครับ ยังไม่สามารถที่จะประกาศปรับลดค่า FT ลงได้
เราจะเห็นภาพ ของ scenario ที่จะเกิดขึ้นในรอบนี้นะครับ นั่นก็คือ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราตรึงค่าไฟไว้ที่4บาท15สตางค์นะครับ4บาท15สตางค์มันจะประกอบด้วยค่าไฟฐานที่ 3.78 บาทนะครับแล้วก็บวกกับค่าเชื้อเพลิงอีกประมาณ 0.1639 นะครับแล้วก็บวกกับส่วนที่เป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับซึ่งสีส้มๆเนี่ยมันก็จะเป็นที่เอาไปใช้หนี้นะครับซึ่งหนี้เนี่ยก็อาจจะใช้ได้ทั้งของสองส่วนก็คือจะเป็นหนี้ค่าไฟก็ได้หนี้ค่าแก๊สก็ได้นะครับก็จะอีก 0.20 นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ค่าไฟอยู่ที่เดิมที่ 4.15 แต่ถ้าหากว่าเราจะ ให้มีการเร่งใช้หนี้ของค่าไฟที่กฟผ.อุ้มไว้นะครับก็อาจจะต้องเพิ่มตัวค่า FT ขึ้นไปอีก80สตางค์นะครับก็จะกลายเป็นค่าไฟอยู่ที่4บาท95สตางค์นั่นก็หมายความว่าพื้นที่สีส้มที่เกิดขึ้นเนี่ยอีก 0.99 เนี่ยนะครับก็จะนำไปใช้ค่าไฟ ของกฟผ.ที่อยู่อีกประมาณ 71,000 ล้านบาทได้หมดนะครับในรอบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาไปใช้ค่าแก๊สด้วยนะครับก็จะขยับไปเป็นแท่งถัดมานะครับแท่งริมสุดด้านขวานะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราเอาค่า AF gas ก็คือพื้นที่สีเทาที่อยู่ด้านบนอีก21สตางค์เนี่ยมาวางไว้นะครับก็จะทำให้4บาท95เนี่ยก็จะขยับเป็น5บาท16สตางค์นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็น3กรณีนะครับที่ทางกกพ.ท่านก็อยากจะให้มีการ เปิด รับฟัง ความคิดเห็นนะครับโดยที่เราจะเปิดรับฟังความคิดเห็นตั้งแต่วันที่11ถึง24มีนาคมนะครับโดยที่เราก็จะรวบรวมความคิดเห็นต่างๆนะครับนำเรียนท่านกกพ.แล้วก็พิจารณาในช่วงสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนี้ก่อนที่เราจะมีการประกาศเป็นค่าไฟที่จะมีการเรียกเก็บนะครับในเดือนตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมในรอบถัดไปนะครับ
ค่ะท่านเลขาคะ
ครับ
ครม.เองก็อยากให้ค่าไฟต่ำกว่า 4 บาท แต่วันนี้เราเปิด 3 ช้อย 3 ทางเลือกใช่ไหมคะ มันก็ยังสูงกว่า 4 บาทอยู่
ครับ
มันจะมีวิธีการใดบ้างคะที่จะทำได้ อันนี้คือคำนวณจากต้นทุนที่แท้จริง
ครับ
ได้ดังนี้ มันจะมีวิธีไหนที่ทำได้ถูกกว่านี้ไหมคะ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้ที่เราแถลงเพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นเนี่ยอันนี้เป็นวงรอบปกติของเราในการที่จะต้องชี้แจงถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นวาระที่เกิดขึ้นตามภารกิจโดยหน้าที่ของสำนักงานกกพ.นะครับส่วนเรื่องที่ว่าเราจะพยายามที่จะลดค่าไฟลงเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายที่อาจจะต้องนำมาประกอบกันนะครับซึ่งเรื่องทางนโยบายเนี่ยทางสำนักงานกกพ.ทางกกพ.ท่านเองเนี่ยก็ได้เคยมีการนำเรียนทางฝ่ายนโยบายไปแล้วนะครับว่ามีทิศทางใดบ้าง แล้วก็ส่วนที่จะเกิดการพิจารณาแล้วก็นำไปสู่การลดค่าไฟขึ้นในรอบนี้หรือรอบต่อไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในการพิจารณาของทางฝ่ายนโยบายครับ
คือตอนนี้เราเปิดรับฟังความคิดเห็นถึง 24 มีนาคมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลัง 24 ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะถ้าเป็นฝ่ายนโยบายหรือฝ่ายการเมือง ต้องการนะคะ
ปกติเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น ก่อนนะครับก่อนที่จะมีเพราะว่าค่าไฟเนี่ยจะเป็นช่วงๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการพิจารณาภายในช่วงของเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การ effective นะครับในรอบที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาเหมือนกันนะครับก็เข้าใจทั้งฝ่ายนโยบายเหมือนกันนะครับครับผม
ตัว 17 สตางค์ที่ทางกกพ.เสนอไปนะคือว่าถ้าลง ส่วน 17 สตางค์นั้นนะแล้วมันจะได้ 398 feedback ล่าสุดเป็นยังไงบ้างวันนี้เราไม่มานับรวมตรงนี้ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้มีโอกาสนำเรียนทางฝ่ายนโยบายไปแล้วนะครับก็คิดว่าทางฝ่ายนโยบายก็คงเอาไปทบทวนอยู่นะครับก็จะออกผลเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่สามารถก้าวล่วงทางฝ่ายนโยบายได้นะครับก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาว่าจะดำเนินการเช่นไรต่อไปนะครับส่วนทางกกพ.เราเองเนี่ยก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนครับ
ครับนั่นก็เป็นการให้ข้อมูลนะครับ ของดร.พูนพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานกกพ.นะครับซึ่งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมสะท้อนความคิดเห็นนะฮะ ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานกกพ.ได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่ 24 มีนาคม ก่อนที่จะมีการสรุปแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มค่าไฟ ยังไงก็ตามนะครับทาง สำนักงานกกพ.เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ท่านประชาชนทั่วไปก็อาจจะใช้ไฟมากกว่าปกตินะฮะก็ขอเชิญชวนนะให้ร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าง่ายๆนะฮะ5 ป.ที่กันก็คือ ปลดหรือว่าถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดการใช้ไฟฟ้าเมื่อใช้งานเสร็จ ป.ที่2ปิดนะฮะหรือว่าดับไฟเมื่อเลิกใช้งานป.ที่3ก็คือปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ 26 องศา แล้วก็เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 รวมทั้งปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับเพื่อจะลดอุณหภูมิภายในบ้าน ซึ่งทั้ง 5 ป.เนี่ยก็จะช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้าเองด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับบอกว่า ทางการไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนที่ อาศัยอยู่ริมแม่น้ำหรือว่าพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกนะฮะเพื่อจะให้มีไฟฟ้าใช้ได้อย่างทั่วถึงนะครับทาง PEA จึงได้มีการนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะเช่น เรือเครนมาใช้ในการปักเสาพาดสาย รวมถึงการดูแลระบบจำหน่ายให้มีความปลอดภัยแล้วก็มีเสถียรภาพในการจ่ายไฟฟ้าให้แก่ชุมชน ริมน้ำนะครับได้มีไฟฟ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะ เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ไอ้เรือเครนน้ำดังกล่าวนี้นะครับเป็นภูมิปัญญานะฮะเป็นการประดิษฐ์คิดค้นของ PEA เองด้วยนะครับซึ่งเราไปติดตามกันนะครับจากคุณสายฟ้านะครับว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ท่านผู้ชมคะดิฉันเคยสงสัยว่าการดูแลระบบไฟฟ้าการปักเสาพาดสายริมแม่น้ำทำอย่างไรแล้วเสาบางต้นเนี่ยต้องปักลงไปในแม่น้ำด้วยดิฉันอยู่ที่แม่น้ำแม่กลองค่ะที่สมุทรสงครามนะคะนี่เจอเสาไฟฟ้าต้นนี้เอียงเอียงอยู่ แล้วเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะแล้วก็ทราบมาว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขามีเรือเครนที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะวันนี้พี่ๆการไฟฟ้านะคะรวมถึงผู้ช่วยผู้ว่าการนะคะผู้ช่วยวัฒนาจะพาเรามาดูการทำงานของเรือลำนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เรือลำนี้มีหน้าที่อะไรบ้างดูแลอะไรบ้างคะ
เรือลำนี้ครับก็การไฟฟ้าส่วนภาคเขตหนึ่งภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีได้ทำประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ให้เหมือนกับเรามีรถเครนปักเสาซ่อมแซมรถจำหน่ายบนถนน
ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราเห็นเขาซ่อมระบบไฟฟ้าบนบกเนี่ยเขาก็ใช้รถเครน มีรถเครนคันสีส้มๆแต่ถ้าในน้ำในคลองนี้มีเรือเครน นี่อันนี้คือการไฟฟ้าทำเองเหรอคะลำนี้
ทำเองครับ
อ๋อเห็นว่าเป็นลำที่ทันสมัยมากทำหน้าที่อะไรบ้างเรือลำนี้
เรือลำนี้เราก็จะใช้เหมือนกับรถเครนทุกอย่างเรามีเครนเดิมสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้คนเราจะใช้เสาเทียมเพื่อที่จะปักเสาหรือซ่อมแซมรถจำหน่าย แต่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้พัฒนาและก็ทำเรือเครนขึ้นมากับทางการไฟฟ้าเขตเราติดตั้งเครนให้สามารถที่จะปักเสาได้ถึงขนาด9เมตร8เมตร12เมตร
แล้วเรายืนกันอยู่ตรงนี้ก็10 กว่าคนนี่คือปลอดภัยนะ
ปลอดภัยครับ
ไม่โคลงเคลงนะ
เรามีสมอคือเป็นเสาเนี่ยที่ปักลงไปก็คือเครนเนี่ยเวลาปฏิบัติงานเนี่ยจะมีความปลอดภัย 100% ครับไม่ขยับเขยื้อน
อ๋อมีการปักสมอลงไปเลยเพื่อความปลอดภัยไม่โยกเยก
ใช่ครับ ไม่โยกเยก
เครนลำนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างมีโป๊ะก่อน
มีโป๊ะมีเครนมีเครื่องยนต์ขนาด90แรงม้าที่ใช้ในการบังคับ แล้วเราก็มีเครื่องยนต์ที่ใช้เหมือนกับเรือเวลาจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเป็นเรือเครื่องยนต์ในการเดินทางขับเคลื่อนไปครับ
คือเขาก็แล่นได้เคลื่อนที่ได้เหมือนรถแล่นนี่เอง
ครับเรามีนายท้ายเรือมีใบขับขี่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ
อ๋อแล้วก็มีพี่คนสำคัญในการบังคับเครน
โดยเฉพาะเราก็จะมีการฝึกอบรมใช้เครนเหมือนกับใช้เครนปักเสารถดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมาย
เจ้าเสาที่มันเอียงเอียงแบบนี้ล่ะแล้วจะต้องทำยังไงจะต้องมีการปักเสาพาดสายใหม่มันต้องทำยังไงบ้างคะ
เสานี้ปักอยู่ประมาณ30ปีแหละพอมันเอ็นถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องใช้คนใช้แรงงานดึงกันไปเยอะ
ดึงให้ตรง
ใช่เราก็จะต้องปลดสายเดิมที่อยู่ออกสายสื่อสารที่มันอยู่เนี่ยแล้วเราก็ใช้เครนถ้าเป็นบกเนี่ย รถเนี่ยจะมีคนขึ้นไปบนเสาเนี่ยช่วยกันทำได้มากกว่า1คน แต่ในทางน้ำเนี่ยได้แค่1คน
คนเดียวนี้ก็แน่นแล้วนะไม่สามารถปีนซ้อนได้
เพื่อความปลอดภัยครับในการดำเนินการ
แต่ว่ากว่าจะซ่อมบำรุงอย่างปรับปรุงตรงนี้มันเอ็นอยู่เนี่ยเรือเครนจะทำหน้าที่ในการ รื้อถอนออก
ครับแล้วก็ปักลงไปใหม่
แล้วก็ปักใหม่
ปักใหม่เพื่อให้มันตรงได้ถูกต้องตามองศาตามมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยครับ
ก่อนที่จะรื้อเสาออกก็ต้องมีการเก็บสายไฟสายสื่อสารก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ตอนที่เรายืนคุยกันนี่เขาตัดไฟหรือยังคะเนี่ย
ตัดไฟเรียบร้อยครับ
ตัดไฟเพื่อทำงานนั่นเองนะ
ในการดำเนินการตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซ่อมแซมเนี่ยได้รวดเร็วกว่าเดิมเนี่ยถ้าเรามาปรับแต่งเสาแบบนี้โดยใช้คนเนี่ยประมาณวันนึงต่อต้นแต่เวลาเรามีเรือเครนเราทำแบบนี้ประมาณ1ชั่วโมงต่อต้น
1 ชั่วโมงคือถอนออก
ปักใหม่
ปักใหม่
ครับ
อ๋อ1 ชั่วโมงจบ
ใช่ครับ
การตัดระบบไฟฟ้าการดับไฟทำงานก็จะสั้นลงนั่นเอง
สั้นลงครับ
เรือลำนี้ใช้งานมานานยังคะ
เรือนี้เพิ่งดำเนินการแล้วก็เรานำออกมาใช้งานเมื่อปลายปี 2567 ครับ
พี่ๆผู้จัดการพี่ๆทีมงานใช้งานได้จริงเหมือนที่ผู้ช่วยบอกไหมคะเนี่ย
ใช้งานได้จริงครับ เยี่ยมเลย
อ๋อทีมงานบอกว่าเยี่ยมด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะปักเสาพาดสายตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ
ครับ
การบริหารจัดการระบบจำหน่ายริมแม่น้ำยากกว่าการทำงานบนบกเป็นอย่างมากค่ะช่วงเวลาการทำงานก็มีจำกัดต้องดูระดับน้ำขึ้นน้ำลงด้วยค่ะ การจะรื้อถอนเสาไฟฟ้าในแม่น้ำที่เอียงปักเสาให้ตรงก็ต้องช่วยกันทั้งเรือเครนและเจ้าหน้าที่บนฝั่งช่วยดึงรั้งเล็งให้ตรงค่ะแม้ว่าการทำงานจะยากลำบากกว่าการทำงานบนบกแต่เรือเครนลำนี้ช่วยได้มากค่ะ จากวันนี้ไปเรือเครนจะทำหน้าที่ไปซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าริมน้ำในแต่ละอำเภอ ที่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงในระบบไฟฟ้าค่ะ
เรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับซึ่งเราก็ได้ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็พบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงในขณะนี้นะครับแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบก็ยังอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับในสัปดาห์นี้นะในวันนี้ที่เองนะครับน้ำมันดิบ Brent Future เนี่ยนะครับก็ปรับตัวลดลง เล็กน้อยมาอยู่ที่70เหรียญต่อบาร์เรลนะครับในขณะที่น้ำมันดิบ West Texas WTI เนี่ยนะครับก็ปรับลงมาอยู่ที่ 67.57 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับซึ่ง การปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้วันพุธเนี่ย ราคาน้ำมันดิบก็เด้งขึ้นไปเล็กน้อยประมาณ 2% นะฮะแต่ว่าอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่า ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้านะระหว่างสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วกับแคนาดากับเม็กซิโกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยบอกว่าจะมีการยกระดับสงครามการค้าโลกนะฮะกับสหภาพยุโรปด้วยนะครับซึ่งทางสหภาพยุโรปก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมจะตอบโต้นะเต็มที่ ตามมาตรการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้สร้างขึ้นนะฮะนี่คงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะมีผลไงบ้าง ขณะเดียวกัน OPEC นะครับซึ่งได้มีการเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย 300,000 กว่าบาร์เรลเนี่ยนะครับก็ยังคาดการณ์นะครับว่าความเติบโตความต้องการของน้ำมันโลกเนี่ยก็ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งตลอดทั้งปีนี้นะครับก็เลยทำให้เขามีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนก็ยังเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นอยู่ในตลาดน้ำมันดิบนะฮะเราคงต้องติดตามกันต่อนะฮะในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมจิระลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะครับพร้อมกับคุณสร้อยฟ้า โอสุคนธ์ทิพย์ครับสวัสดีครับ